สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมได้เอาพระเครื่องนะครับที่ผมได้สะสมไว้นะครับ ทั้งที่เช่าแล้วก็มีคนให้มานะครับ ก็เลย จะเอาพระเครื่องของหลวงพ่อนะครับ วัดต่างๆ มาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ องค์แรกนะครับ องค์แรก องค์นี้นะครับ องค์นี้ก็เป็น เป็นพระผงนะครับ พระผง เป็นพระผง เป็นพระพุทธชินราชนะครับ พระพุทธชินราช กล่องด้านหน้านะครับ ก็เขียนว่าที่ระลึกนะครับ พิธีเททองหล่อ พระพุทธชินราชนะครับ อันนี้ณ มหาวิหาร หลวงปู่โตนะครับ พรหมรังสี ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ สรพงษ์ชาตรีนะครับ เหรียญเหรียญนี้นะครับ น่าจะเป็นเหรียญที่จัดสร้างนะครับที่วัดที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่คนส่วนมากเขาจะเรียกกันว่าวัดสรพงษ์นะครับนะด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสมเด็จนะครับ พุทธจารย์โตนะครับ เป็นรูปเหมือนของท่านนะครับ นั่งขัดสมาธิครับ ในบริบทของท่านที่เป็นเอกลักษณ์นะครับของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ส่วนด้านข้าง เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ผมได้มานะครับจากที่บ้านนะครับ ได้มาอยู่บนหิ้งพระนะครับที่บ้านให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เหรียญนี้นะครับผมชมกันสักเล็กน้อยนะครับอันนี้พอแค่นี้ครับส่วนเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปเป็นเหรียญ อ่าเป็นเหรียญ พระสมเด็จนะครับพระสมเด็จ จัดสร้างที่วัดไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อ่านะครับ พระสมเด็จรุ่นนี้นะครับ เรียกว่า รุ่น นะครับ จัตตาโรนะครับนะโมแตก ซึ่ง ด้านล่างเขียนว่าหลวงปู่วรพจน์นะครับ วิธาน วัด จุมพล อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น สองห้า ห้าเก้านะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญของวัดจุมพลนะครับอำเภอแวงน้อย นะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับจัดสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ด้านหน้าก็ จะเป็นรูปพระสมเด็จนะครับ มีตะกรุดฝังอยู่นะครับหนึ่งชิ้น แล้วก็ ในเนื้อก็จะมี ทองคำเปลวนะครับ มวลสาร ฝังอยู่ด้วย เนื้อ ด้านหลังก็จะเป็น นะครับ เป็นหลวงปู่วรพจน์นะครับ หลวงปู่ พระครูวรพจน์วิธานนะครับ วัดจุมพลสองห้าห้า สองห้า ห้าเก้านะครับ ขอดูอีกหน่อยครับ สองห้าห้าเก้านะครับ อ่า ดูกัน ตอนนี้ก่อนนะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญต่อไปครับเหรียญต่อไป เหรียญต่อไปก็คือ เป็นเหรียญ นะครับ เป็นเหรียญของ